ความรักเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่จะมีสักกี่คน ที่จะเดินเคียงคู่กันไปนานตลอดชีวิต เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลายคู่ถึงไปต่อกันไม่ได้ หรือทำไมความรักที่เคยหวานชื่นถึงจืดจางลงไป คำตอบอาจเป็นเพราะเราเผลอคิดไปว่า ความรักคือความรู้สึก ที่เมื่อจางหายไปก็คือจบ แต่จากการเดินทางที่ทรหดขึ้นเขาหลวง เจ็ดชั่วโมงครึ่ง ทำให้พิมได้ตระหนักถึงความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งตรงกับแนวคิดของนักจิตวิทยาและความสัมพันธ์หลายท่าน เช่น Erich Fromm และ Stephen Covey ที่ได้กล่าวไว้ว่า ความรักคือคำกริยาค่ะ ความรักไม่ใช่สิ่งที่เรารู้สึก แต่คือสิ่งที่เราทำค่ะ เมื่อเราหยุดทำสิ่งที่แสดงถึงความรัก ความรู้สึกรักก็จะจืดจางไปเป็นธรรมดา เหมือนกับการเดินเดินป่าที่ยิ่งชันยิ่งเหนื่อย ก็ยิ่งต้องใช้ความเข้าใจและกำลังใจ ชีวิตคู่ก็เช่นกันค่ะ และนี่คือ สาม ขั้นตอน การกระทำเพื่อฝึกฝนความรักที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ สาม ขั้นตอนฝึกรักให้กลับมาลึกซึ้งกว่าเดิม หนึ่ง เริ่มต้นจากรักตัวเองให้เป็นก่อน การพิชิตยอดเขาหลวงทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเราเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะ คือการยอมรับและชื่นชมในความพยายามของเรา ผู้เชี่ยวชาญด้านความเมตตากรุณาต่อตนเองกล่าวว่า การใจดีกับตัวเองในยามล้มเหลว คือรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่แข็งแรง เมื่อเรารักตัวเองเป็น เราถึงจะสามารถมอบความรักที่ดีให้คนอื่นได้โดยไม่เรียกร้องค่ะ สอง ฝึกรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ด้วยการยอมรับ เส้นทางที่ทรหด ถ้าเรามัวแต่บ่น เราคงไม่มีความสุข แต่เพราะเรายอมรับว่านี่คือส่วนหนึ่งของการเดินทาง ความรักก็เช่นกันค่ะ คือการยอมรับในตัวตนของกันและกัน ทั้งในวันที่สดใส และในวันที่เหนื่อยล้า การทำสมาธิแผ่เมตตา เป็นวิธีฝึกฝนที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่า ช่วยเพิ่มความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไขต่อตนเองและผู้อื่นได้จริงค่ะ สาม แสดงออกด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ยิ่งใหญ่ ระหว่างทางที่เหนื่อยล้า การยื่นน้ำ ขนมให้กัน การรอ การให้กำลังใจ คือการกระทำแห่งรักที่สำคัญกว่าคำพูดนับล้านคำค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ ย้ำว่าคู่รักที่ประสบความสำเร็จ คือคู่ที่สร้างบัญชีเงินฝากทางอารมณ์ ผ่านการกระทำดีๆเล็กๆน้อยๆให้แก่กันสม่ำเสมอค่ะ การกระทำที่ผ่านการฝึกฝนนี่เอง ที่เปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนความมืดที่เริ่มเข้ามาบนผาชมปรง ให้กลายเป็นท้องฟ้าสีชมพูที่สวยงามจับใจ เหมือนมีเพียงแสงสว่างในหัวใจสีชมพูของเราสองคนนำทางไปค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน จะใช้แสงสว่างในหัวใจสีชมพูเดินกลับไม่ได้นะคะ มันมืดจริงๆค่ะ ต้องใช้ไฟฉายหรือโทรศัพท์ เท่านั้นค่ะ ชีวิตคู่ก็คงเหมือนกัน แม้ความรักจะสวยงามแค่ไหน แต่เราก็ต้องใช้สติและปัญญา เหมือนไฟฉายในการนำทางชีวิตให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เสมอ พิมขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคู่นะคะ ลองนำสามขั้นตอนนี้ไปลงมือทำดู แล้วเพื่อนๆจะค้นพบว่า ความรักที่แท้จริง มันสวยงามและแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดค่ะ วันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ความรักเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่จะมีสักกี่คน